แต่วานนี้นะครับได้สปอนเซอร์แล้วนะครับเมื่อวานนี้คุณ ควันแบงค์นะครับแบ่งให้แล้วนะครับเมื่อวานนะ โอ้ ตึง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 คุณแม่ก็ยืนนิ่งๆนะครับให้ รับทานนะครับ ให้รับทานนมนะครับ ของผมจะชอบเนี่ยเวลาที่ถ้าเขามารับทานนมแบบนี้นะครับ หรือเวลาเขานอนหลับพักผ่อนนะนอนหลับตอนนี้กลายเป็นหลับไปแล้ว <laughs> พอพูดบารันรอเรือมันจะมานะครับนอนหลับไปแล้วเมื่อกี้นี้ สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ก็เป็น Special Live นะครับของ ทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ ทางเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ปกติ Special Live นะครับเราจะมาแวบๆนะครับมาแวบๆนิดนึงนิดนึงนะ มาแวบๆนิดนึง นี่คุณแม่ดันได้ใหญ่เลยนะครับ <laughs> ว่าวันที่น้องเกิดนะครับมีฝนตกนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฝนตกนะ มีฝนตกนะครับ ในวันนี้นะ บารันเนี่ยรู้สึกจะเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ในแถวแถวตะวันออกอะไรพวกนี้นะ Middle East แถวแถวนู้นนะครับแปลว่าฝนนะครับ นะขอบคุณสำหรับดาวนะครับที่ส่งมอบมาให้เป็นกำลังใจให้กับน้องบารันแม่ใบตองแล้วก็น้องช้างทุกๆเชือกเลยที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะครับ นะโดยงานของเรานะครับก็ดูแลช้างนะครับทั้งหมด100กว่าเชือกนะครับดูแลทั้งหมด100กว่าเชือกเลยนะครับก็จะมีการเลี้ยงน้องช้างนะครับตามความเหมาะสมตามสถานที่ นะครับแตกต่างกันไปเนาะ น่ารักใช่ไหมครับน้องบารันฮะ วันนี้มา Happy Birthday น้องบารันหลายท่านเลย ติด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 เดเด เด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  สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ บารันกับมีนาใครหนักกว่ากัน อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะเนี่ย นะยังไม่เจอน้องมีนาเลยแต่เหมือนเขาจะตุยตุยแต่เชือกนี้เขาจะยืดยืดสูงสูงนะครับ1 ขวบแล้วนะครับนี่ คันกับเสา <laughs> ยืนอยู่ด้านนั้น นี่นี่นี่ นี่ คันคันนะครับคันเอาดูสิคันคัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยคัน แน่ เดินเล่นกันใหญ่ น้องบาลันยังไม่ได้ออกนอกคอกนะครับยังไม่ได้ออกทางนอกคอกเลยนะครับ ตอนนี้นี่ถ้าจะเห็นที่คอน้องเขาเนาะนี่เราเริ่มมีการให้น้องคุ้นเคยนะครับสร้างความคุ้นเคยเรียนรู้ในส่วนของที่เราจะใส่เป็นคล้ายๆสร้อยปลอกคอนะครับแล้วก็รวมถึงที่อยู่ที่ข้อเท้าด้วยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวถ้าเราพาน้องเขาออกไปเนี่ยนะเราอาจจะต้องมีการผูกติดกับคุณแม่นะครับเพราะว่าถ้าเขาออกไปบางทีถ้าไม่คุ้นกับสถานที่นะครับถ้าไม่คุ้นกับสถานที่เนี่ยเขาอาจจะ วิ่งนะครับเขาอาจวิ่งเตลิดหรือวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ได้อย่างนี้นะครับ อาจจะวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ได้นะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายเนาะอาจจะเป็นอันตราย นะครับที่ไม่คุ้นเคยนะ เหมือนอย่างเช่นอย่างของเมื่อวานนะที่น้องภูพิงตอนที่เรากำลังจะพาน้องเข้ามาใช่ไหมครับเมื่อวานนี้น้องเขาขึ้นรถได้เก่งนะรู้คำสั่งอะไรเก่งมากเลยนะเนี่ยที่พี่ควานเขาบอกแต่พอจะขึ้นรถเมื่อวานถ้าใครที่ได้รับชมถ่ายทอดสดของทางที่ของทางแม่แตงเขาเนาะ นะเมื่อวานนี้พอจะเห็นเลยคือน้องเขาจะไม่กล้าขึ้นรถนะครับในช่วงแรก อ๋อแล้วดูไปนั่งกับแม่เขาตรงนู้น เขาจะไม่กล้าขึ้นรถนะครับเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเดินถอยหลังขึ้นรถอะเมื่อวาน เหมือนเดินถอยหลังขึ้นรถนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าบางทีน้องช้างเขาชินอยู่บริเวณนี้นะเราเห็น เราโอเคแล้วล่ะนะเขาอยู่บริเวณนี้แต่ถ้าออกข้างนอก เขาอาจจะ มีอาการกังวลหรืออาการกลัวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เราต้องมาสังเกตเป็นแบบ step by step เลยเนาะเพราะว่าถ้าเขาออกไปเนี่ย เราไม่แน่ใจว่าถ้าเขาวิ่งเนาะถ้าเขาตกใจแล้วถ้าเขาวิ่งอะไรเงี้ย อาจจะทำให้แบบ ไปไกลๆที่อื่นนะวิ่งไปไกลที่อื่นนะ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการให้น้องเขารู้จักนะครับผูกมัดนะอยู่กับแม่ นะคล้ายๆกับแม่แสนดีกับน้องแสนชัยนะครับ นะที่ตอนนั้นจะ ลงไปอาบน้ำตรงด้านหน้าตรงนี้แหละนะจะมีพื้นที่อาบน้ำอยู่ด้านหน้า แล้วก็มัดคอติดไปด้วยกันนะครับ นะ ไปดูน้องภูพิงได้ไหมคะน้องภูพิงเขาอยู่ในพื้นที่ของ โรงเรียนฝึกนะครับแล้วก็ด้านในบริเวณนั้นเนี่ยสัญญาณไม่ดีนะครับสัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่มีเลยล่ะตรงด้านในนั้นเนาะ คือแบบ โทรศัพท์อะไรก็ไม่ได้นะถ้าบางทีที่พวกผมเข้าไปนะครับโทรศัพท์ก็ จะไม่ค่อยได้ นะ โทรศัพท์จะไม่ค่อยได้นะครับนะภูพิงร้อยลีลาเวลาขึ้นรถใช่ไหม <laughs> เมื่อวานนี้น้องเขาก็ถอยหลังขึ้นรถนะครับ moonwalk นะ แต่ก็ขึ้นรถได้ด้วยความรวดเร็วนะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นรถได้ละ ไป เดี๋ยวเราจะ ขอจกพุงหน่อยได้ไหมวันนี้วันเกิดใครเนี่ย วันนี้วันเกิดใคร ใครคือน้องบาลัน น้องบาลันคันก้น อุ้ยอุ้ยเอาล่ะ เน่เน่เน่จะมาแกว่งแกว่งใส่กัน ปะเราไปเล่นตรงนู้นกัน ที่ที่เราคุ้นเคย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแม่ได้กินหญ้าแล้ว วันนี้ก็ เป็นวันเกิดน้องบาลันจะได้ลอดท้องช้างหรือเปล่า เย้ มีเป็นสิริมงคลละ <laughs> ลูกช้าง อุ้ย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 ดีใจ ดีใจใหญ่เลย ดีใจดีใจ เราก็ดีใจเหมือนกัน โอ้ยอะไรติดขา โอ้ดีใจใหญ่เลย ดีใจดีใจดีใจ โอ้ ดีใจดีใจมาแล้วแม่ก็มา สวัสดีคุณปันนะครับสวัสดีคุณปันนะครับสวัสดีคุณน้ำฝนนะครับผม สวัสดีคุณแจงนะครับคุณอันนะครับ สุขสันต์วันเกิดเจ้าบาลันนะครับขอบคุณนะครับคุณละอ่อนน้อยนะครับสวัสดีคุณทวีทรัพย์สวัสดีครับ ฮะ ดีงามมากเลยครับ <laughs> ดีครับผม นี่ อย่าบูบี้มีนา นะตึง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  ตึงตึงตึง มะขามป้อมใช่ไหมครับ Cutting Tamarind หรือเปล่าเมื่อวานนี้ขอจับพุงหน่อยสิ ใครเป็นช้างน้อย ใครเป็นช้างน้อยแล้วขอจกพุงหน่อยโอ้โห โอ้มี FC เราโชคดีเหรอยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะ เมื่อวานนี้ ไหนจับพุงหน่อยพุงอยู่ไหน พุงน้องบารันอยู่ไหน โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ทั้งสองตัวและสามตัวบนเลยโอ้โหยินดีดีใจด้วยนะครับเนี่ยคุณบีวี นะ วันนี้ไม่ต้องเอาแม่ไปเก็บหนึ่งวัน <laughs> ดีมากพี่โอ้ยจ้ะไอ้จ้าจ้า โอ้3559เลขรถ3559ไหมคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนประมาณนั้นนะครับ โอ้เมื่อวานนี้ใคร ออก69ใช่ไหมคะ <laughs> ใครดวงดีใครดวงดีเมื่อวานนี้ยินดีด้วยเลยดีใจด้วย ดีใจด้วยเสียดายไม่ได้เล่นใช่ไหมนี่ <laughs> เต็ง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 ขาวแล้ว เก่งเก่งหน่อยเก่ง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 ยังไงนะ โอ้เป็นช้างขาวแล้ว น้องบาลัน play with บารัน อุ้ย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 มาเร็วเร็วเลย จกพุง นี่คือพุงพุงเขา นี่คือพุงพุง นี่คือพุงพุง แต่วานนี้นะครับได้สปอนเซอร์แล้วนะครับเมื่อวานนี้คุณ ควันแบงค์นะครับแบ่งให้แล้วนะครับเมื่อวานนะ โอ้ มีความสุขจังเลยในน้องบารันวันนี้ดูสินะ395ค่า3ตัวบนแต่ไม่ได้ซื้อใช่ไหมนะเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ <laughs> นี่แข้งๆนี่ มันน่ารักจังเลย อุ้ยอุ้ย บารันเกิด17กุมภานะครับวันนี้วันที่17นะครับ ขาวแล้วขาวครึ่งนึงแล้ว สมศรีมาไหมวันนี้น้องสมศรีมานะครับวันนี้สมศรีมาแล้วก็ รู้สึกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวที่เขามาจะ เป็นน้องสมศรีได้ดูแลนะครับนะ น่าจะอยู่กับน้องสมศรี ขี่ช้างน้องสมศรีนะครับน้องสมศรีวันนี้ โอ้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  โอ้มีเด็กน้อยดีดหนึ่งอัตรานะครับเบรกไหมไม่เบรก <laughs> จะชวนกันเข้าไปเล่นตลอดเลย จะเข้าไปเล่นได้ยังไงเนี่ย แล้วเราจะเข้าไปเล่นได้ยังไงเนี่ยฮะ ดูตัวเองเล่นสิเนี่ย